ท่านผู้ชมครับ รายการ GIFF SHOW ของเราในวันนี้พาท่านมาพบกับอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องพลาดไม่ได้ นั่นก็คือเราจะพาท่านมาเยี่ยมชมบ้านของผู้ประสบความสำเร็จนะครับ เป็นนักธุรกิจของกิฟฟารีนท่านหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของเรา ผลงานของท่านนั้นโดดเด่น ความสำเร็จของท่านนั้นมากมาย และก็แน่นอนที่สุดครับว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมในขณะนี้ก็คือบ้านของท่านนั่นเอง แต่ว่านักธุรกิจท่านนี้จะเป็นใครเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่านะครับ กดออดแล้วครับ เอาละครับ ตามผมเข้ามาเลยนะครับ ผมจะพาท่านไปพบกับบ้านของนักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่ของกิฟฟารีนครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ GIFF SHOW แวะมาเยี่ยมที่บ้านนะครับ ต้องบอกว่าผมกำลังอยู่กับคุณวีรยุทธ์และคุณสำอางละออเอี่ยมนะครับ ไดมอนด์ แกรนด์ พาราไดซ์ ของกิฟฟารีนนะครับ ครับและบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวกิฟฟารีนด้วยเพราะว่านักธุรกิจที่อยู่กับกิฟฟารีนส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี
ครับ ครับ ครับ
มีบ้านที่อบอุ่น
ครับ
มีสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันเป็นเป้าหมายในชีวิตมากมายเลยนะครับเช่นเดียวกับทั้งสองท่านนะครับต้องบอกว่าผมเนี่ยขอเรียกด้วยความคุ้นเคยนะครับเรียกลุงยุทธกับป้าสำอางนะครับเพราะเรารู้จักกันสิบกว่าปีแล้วเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ
ครับ ครับ สิบกว่าปี <laughs> ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยผมชักสะดุดตาครับกับเจ้ารถยนต์คันหล่อสีขาวคันนี้ครับคุณป้าตอนมาทำบุญบ้านผมเห็นรถคันแรกนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นเบนซ์
ครับ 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 ครับ
S-Class
ครับ
โอ้ต้องบอกว่าเบนซ์รุ่นนี้เนี่ยคุณลุงซื้อตอนนั้นปีอะไรครับ
อืมปีห้าสอง
ปีห้าสองแล้วนะครับทำธุรกิจกิฟฟารีนมาสักระยะหนึ่งก็ต้องบอกว่าเราก็มีความสำเร็จนะรถยนต์
ครับ ครับ ครับ
S-Class คันนี้เนี่ยเป็นรถที่หลายๆคนใฝ่ฝันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าถ้าเกิดว่าในท้องถนนเนี่ยคนที่จะนั่งคันนี้ส่วนใหญ่ต้องเป็นผู้ระดับผู้ผู้บริหาร
ครับ
ระดับสูง
ครับ
ระดับเป็น ซี อี โอ กันเลยทีเดียวแต่ว่าคันนี้มาได้ไงครับเนี่ย
ครับ คือเป็นคนที่ชอบรถวอลโว่อยู่แล้ว
ครับ
นะครับใฝ่ฝันแล้วรุ่นชุดรุ่นล่าสุดเนี่ย
โอ้
พอไปเห็นแล้วมีความรู้สึกว่า
ครับ
มันมันทำให้เรา คล่องตัวขึ้น
ครับอันนี้จะใช้ขยายงานที่ต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมครับ
ก็ ทุกโอกาส
ในกรุงเทพด้วยต่างจังหวัดด้วย
ในกรุงเทพด้วยฮะ ครับมันคล่องตัวกว่า
ครับ ครับผม
ครับบางทีรู้สึกมันจะโอโถงไปหน่อยนะดีเราขับรถคันนี้ไป
ครับ ใช้สองสองสไตล์
สองสไตล์ฮะ
อ่าสองสไตล์ครับ
อันนี้อาจจะเป็นงานประชุมผู้บริหารและอันนี้อาจจะไปพบปะสมาชิกนะครับ
ครับ อืมครับจริงๆเป็นรถที่ผมชอบทั้งสองคันเลยไว้ว่างๆว่างๆผมจะมายืมไปขับนะ
ได้ครับยินดียินดี
ได้เลย ได้เลย
ครับ
ยินดีครับยินดี
และด้านในนี้ก็คือทางเข้าไปข้างในครับผม
เดี๋ยวฮะอาจารย์ข้างในดีกว่าฮะตรงนี้ที่รับแขกนะฮะ
ครับ
เชิญครับเชิญ
เชิญครับ อ๋อตรงนี้ก็จะมีที่เอาไว้รับรองแขกอยู่
รับรองก่อนเพราะคน หลักฮวงจุ้ยเวลาคนมาแล้วร้อนให้พักนี่ก่อน
อ๋อ
พอเขาเย็นสบายก็พาเข้าบ้าน
ครับอันนี้เป็นเป็นเป็นหลักฮวงจุ้ยเลยใช่ไหมครับต้องควรจะมีที่พักไว้
คือคือคิด น่าจะคิดอย่างนั้นเพราะว่ามันอย่าเอาร้อนเข้าบ้านเอาให้สบายก่อน
จริงครับจริงครับและบริเวณตรงนี้จริงๆไม่ได้ทำแค่ที่รับรองอย่างเดียวมีการประดับตกแต่งด้วยภาพเห็นบอกว่ามีความหมายด้วย
ไม่ความหมายฮะ
ครับ
มามามาพักตรงเนี้ยได้มอง
กำแพงเมืองจีน
กำแพงเมืองจีน
ครับ
เพราะความสำเร็จเนี่ยมันมันไม่ได้มีก้าวแรกและไม่ได้เป็นระยะเวลาอันสั้นๆต้องสะสมต้องอดทน
ครับ ครับ
ต้องบุกบั่นต้องตั้งใจ
เช่นเดียวกับการสร้างกำแพงเมืองจีน
ไม่ใช่เลยฮะ
ก็ต้องบอกว่ากว่าจะสร้างเสร็จเนี่ย
โอ้โหเราสืบประวัติให้ดีว่าไม่ใช่สร้างง่ายๆเลย
ครับครับ
นะครับไม่ใช่สร้างง่าย
ผมมีความหมายนะไม่ได้ว่าอยู่ดีๆจะเอาภาพอะไรมา
ครับ ก็ใช่แล้วแล้วอย่างเนี้ยถือว่าอย่างเราเป็นผู้นำอ่าเป็นผู้นำ
ครับ อันนี้เป็นม้า ครับ ครับ
ถ้าสังเกตให้ดีม้าหัวหน้าฝูงจะหันไปดูข้างหลังมาเราต้องดูองค์กรข้างล่างด้วย ต้องหันกลับไปดู
โอ้ ครับ
ไม่ใช่เราสำเร็จคนเดียวเก่งคนเดียวไม่ได้
ครับครับ
นะ
พูดง่ายๆก็คือจ่าฝูงหรือหัวหน้าฝูงเนี่ย
ใช่
นำหน้าอย่างเดียวไม่ได้ต้องหันกลับมาดู
นำไม่ได้ หันกลับมาดูแล้วรอกัน
และรอกัน
แล้วลงไปช่วยเหลือกันว่าเออใคร
ครับ
ตรงไหนเพลียงพล้ำใครที่อ่อนแอใครที่มีความรู้สึกว่า พอจะออกนอกลู่นอกทางบ้างแล้วก็พยายาม
ครับ
ประคับประคอง
ประคับประคองกันไปนะครับ
โอ้โห เรียกว่ามาหน้าบ้านเนี่ย
ใช่
ได้เห็นถึงความอดทนจากภาพของกำแพงเมืองจีน
ใช่ใช่
ได้เห็นถึงความห่วงใยเสียสละการเป็นผู้นำจาก
ใช่ ใช่ ใช่
ม้าซึ่งเป็นจ่าฝูง
ใช่ ใช่
บ้านหลังนี้แค่เดินเข้ามานี่ก็มีข้อคิดแล้วนะครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวอาจารย์เข้าบ้านดีกว่าครับอาจารย์เข้าบ้านดีกว่าเย็นๆดี
ครับครับ เชิญครับเชิญครับ
นะครับเชิญ เชิญครับอาจารย์ครับเชิญเชิญครับเชิญ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญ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 อาจารย์เชิญค่ะ
โอ้โห นี่ได้มีโอกาสเข้ามาแล้วนะครับต้องบอกว่าโอโถงมากๆเลยทีเดียว
ครับ
ไหนๆมาถึงข้างในแล้วเดี๋ยวสักครู่เราไปนั่งคุยกันดีกว่านะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าบ้านนี้เนี่ยใครเป็นคนออกแบบตกแต่งใครเป็นคนเลือกเฟอร์นิเจอร์แล้วมาซื้อที่นี่ได้ยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่านะครับ
ครับ ครับ ครับ